สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นักสู้นะครับที่อยู่ที่นี่ผู้รักประชาธิปไตยและอยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้ที่ฟังวิทยุในเครือข่ายทั่วประเทศครับพี่น้อง ครับเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ผมขับรถมาจากทางด้านนี้ครับผมไปจอดรถที่สวนสัตว์ครับพี่น้อง สมัยก่อนตอนที่เราไล่ทักษิณนั้นน่ะนกขุนทองในสวนสัตว์มันพูดว่าทักษิณออกไปทักษิณออกไปครับแต่ตอนนี้นกขุนทองมันบอกโหวตโน่โหวตโน่นะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปดูนกเขาถึงปัตตานีแล้วครับนกขุนทองในสวนสัตว์นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ที่สวนสัตว์เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขาแอบกระซิบบอกผมมาว่า ภาพสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เราเขียนกันว่าอย่าให้สัตว์อย่าเอาสัตว์เข้าสภาอะไรเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพวกสัตว์เนี่ยเขาเห็นด้วยอย่างมากเลยเพราะว่า ไม่ใช่มีเฉพาะสัตว์ของพวกเราเท่านั้นครับพี่น้องเขตดุสิตครับพี่น้องมีป้ายหลายป้ายเลยครับที่ผู้สมัครเอาสัตว์กับหน้าตัวเองไปเทียบกันโฆษณาไปทั่วเลยครับพี่น้องครับ หน้าบางคนบางคนหน้าอุ้มหมีครับหน้าเหมือนหมีเลยครับพี่น้องครับ ไอ้บางคนพยายามที่จะบอกว่าประหยัดไฟต้องใช้เบอร์นั้นเอาหมามาประกบหน้าตัวเองครับพี่น้องหน้าเหมือนกันเปียบเลยครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านนะครับปรบมือแรงๆให้กับพวกเราพี่น้องพันธมิตรที่ต่อสู้เพื่อรักบ้านรักเมืองแรงๆเลยครับพี่น้อง วันนี้สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ การต่อสู้แนวทางของเวทีนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะในท้ายที่สุดวันนี้ก็ต้องถอนตัวออกจากภาคีมรดกโลกแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ความสำเร็จนี้ไม่ใช่ของใครเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง และสิ่งที่สำคัญครับ อยากจะบอกนักการเมืองทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณสุวิทย์ หรือพรรคประชาธิปัตย์ที่กำลังจ้องที่จะตีกินนะครับหรือจ้องที่จะชุบมือเปิบมันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำและต้องทำมานานแล้ว อย่ามาเอาสถานการณ์ตอนนี้หาเสียงอย่ามาเอาสถานการณ์สิ่งที่ต้องทำณขณะนี้มาใช้ซึ่งผลประโยชน์ยังไงพวกเราไม่มีทางไปกาให้พวกมันเด็ดขาดครับพี่น้อง พี่น้องครับ ที่ผ่านมาผมเช็คในอินเทอร์เน็ตครับ ผมเห็นใจพี่น้องบางคนที่บางครั้งอาจจะอารมณ์พลอยไป ที่อาจจะไปเปรียบยกคุณสุวิทย์นะครับ ไปเทียบเท่าท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์มันคนละเรื่องคนละสถานการณ์กันเลยครับพี่น้อง เพราะจังหวะของคุณสุวิทย์นั้นมันบีบบังคับจริงๆถ้าคุณสุวิทย์ไม่ทำอย่างนี้เขาตายสนิทเลยใช่ไหมครับพี่น้อง เวทีแห่งนี้เรียกร้องมานานพอสมควรว่าควรจะต้องถอนตัวออกจากมรดกโลกเป็นสิ่งที่สุดท้ายและสิ่งที่จำเป็นแล้วเป็นไงครับ ไอ้พวกเลวครับไอ้พวกที่คนเอาคนมาเผาบ้านเผาเมืองวันนี้มันยังมาตำหนิการถอนตัวออกจากมรดกโลกอีกครับพี่น้อง ผมขอสวมวิญญาณอาจารย์ยูนหน่อยครับขอโทษอาจารย์ยูนพี่น้องโห่มาเลยครับพี่น้อง อาจารย์ประยูนไม่ได้มาวันนี้แกฟังอยู่ทางบ้านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยเป็นการต่อสู้ประชาธิปไตยภาคประชาชนครับ ที่กำลังต่อสู้กับประชาธิปไตย แบบประชานิยมครับพี่น้อง พี่น้องจะเห็นได้ว่านโยบายของทุกๆพรรค ไม่มีพรรคไหนเลยที่จะไม่เอาประชานิยมมาใช้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันจึงเป็นการต่อสู้กันสอง แนวทางที่กำลังสู้และห้ำหั่นกันครับถ้าโหวตโนเราชนะนั่นหมายถึงภาคประชาชนเราชนะครับพี่น้อง ผมไปมาหลายที่ครับผมแอบมั่นใจลึกๆแต่ขอพูดดังๆว่าต้องมีหลายเขตที่ผู้สมัครมันน้ำตานองหน้าเพราะแพ้โหวตโนแน่นอนครับพี่น้อง ผม อยากจะขอบคุณแท็กซี่หลายคนนะครับพี่น้อง แท็กซี่หลายคนเนี่ยเวลาผู้โดยสารขึ้นแท็กซี่ครับเขาชวนคุยเลยครับ ชวนคุยว่าเบื่อไหมการเมือง เห็นไหมครับรำคาญไหมพรรคนู้นรำคาญไหมพรรคนี้ เขาชวนคุยเลยครับ ผู้โดยสารก็เริ่มฟังเป็นจริงนะเขาไม่ได้ใช้ว่าเหี้ยกับจันไรนะครับเขาบอกแต่ละพรรคเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่เคยมีพรรคไหนเลยที่ทำให้บ้านนี้เมืองนี้มันดีจนถึงบัดนี้แล้วเขาก็ชวนครับชวนกันไปกาช่องไม่พึงประสงค์จะเลือกผู้หนึ่งผู้ใดหรือพรรคหนึ่งพรรคใดครับปรบมือให้พี่น้องแท็กซี่หน่อยครับ วันนี้มีพี่น้องเสื้อแดงหลายคนครับ ที่มาต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ไม่ต่างกับพวกเราครับ ที่ต้องการความเท่าเทียมความเหมาะสมและยุติธรรมในสังคมบ้านนี้เมืองนี้ วันนี้เขาเห็นความสำคัญแล้วครับว่า ทำยังไงที่จะให้ บ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมและชอบธรรมซึ่งพวกเสื้อแดงเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นกลุ่มพวกเผาบ้านเผาเมืองเขาไม่ได้เป็นกลุ่มพวกที่ไปทำลายชื่อเสียงของประเทศที่พัทยาครับแต่เขามาเรียกร้องด้วยอุดมการณ์ที่แท้จริงวันนี้เขาเห็นแล้วครับว่าถ้ามาร่วมกันโหวตโน จะทำให้เกิดการแก้ไขบ้านเมืองโดยธรรมชาติกลุ่มพวกนี้แหละครับเป็นกลุ่มที่เรียกร้องไม่ให้มีการปฏิวัติรัฐประหารพี่น้องจะเห็นใช่ไหมครับว่าช่วงที่ออกมาทำรัฐประหารใน19 กันยานั้นเนี่ยจะมีกลุ่มที่ออกมาช่วงแรกๆที่จะไม่พอใจทหารที่รัฐประหารกลุ่มพวกนี้แหละครับวันนี้เนี่ยเขาเห็นด้วยเราก็ยินดีที่เขาเห็นเหมือนเราครับเพราะเขาไม่ต้องมาเป็นพันธมิตรหรอกครับเราจะไปเป็นพันธมิตรกับเขาเพื่อโหวตโนด้วยกันครับพี่น้อง ใครที่ฟังรายการนี้หรือดูรายการนี้อยู่อยากให้เข้าใจนะครับว่า สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราดำเนินนั้นไม่ได้เพื่อตัวของเราเองไม่ได้เพื่อตัวผมเองหรือหลายๆคน ผมถ้าใครได้เคยมาเวทีนี้หรือได้มาสัมผัสกับที่นี่จะเห็นว่าพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่ครับ มาอยู่มากินมานอนไม่ใช่เรื่องสนุกครับซึ่งบางคนมองว่าพวกนี้ขอโทษนะครับใช้คำว่าบ้าด้วย ซึ่งถ้าเราบ้าเราก็บ้ารักประเทศชาติเราครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นประเทศชาติถ้าวันนี้เราไม่ช่วยกันดูแลมันจะเกิดอะไรขึ้น พี่น้องครับจะปล่อยให้ทหารออกมาปฏิวัติอีกหรือ แล้วฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งไปอย่างนั้นหรือ พี่น้องมันก็จะเข้าทางคนต่างประเทศเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ เรียบร้อยไม่ได้ล็อกพวกนี้นะครับแต่ล็อกนักการเมืองเลวไงครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ไหมครับไอ้เตี้ยณสุพรรณมันถึงดิ้นพลาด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 นะครับพี่น้องครับ พี่น้องผมสังเกตป้ายฮะ ป้ายที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆจะมีกระบวนการมือดีครับ ที่จะไปพิมพ์ชื่อคนท่านหนึ่งที่อยู่เวทีนี้ท่านไปดูได้เลยครับผมเดาและสันนิษฐานได้เลยว่ามันคงใช้เจาะอะครับเจาะแล้วพ่นสเปรย์เอาอะฮะเพราะมันจะเหมือนกันเลยลายมือเหมือนกันเลยเห็นไหมครับตรงนี้เราเห็นได้ชัดแต่พี่น้องครับพวกเรานะครับเราเป็นพลเมืองดีชั้นก้าวหน้าเราเป็นคนที่มีจิตใจงามจิตใจสูงนะครับเราออกไปรณรงค์ไม่ต้องทำพฤติกรรมสัตว์อย่างพวกเขาหรอกครับพี่น้อง ปล่อยให้สัตว์มันทำลายป้ายของมันกันเองครับเราไม่ไปทำลายป้ายใครครับใครทำลายป้ายเราเราไปติดใหม่ครับพี่น้องใครฉีกสติ๊กเกอร์เราเราไปติดใหม่ครับพี่น้อง ผมเคยบอกว่าวิธีดีที่สุดวันนี้โค้งสุดท้ายครับ1 ต่อ 3ครับพี่น้อง ท่านอยู่ที่นี่ครับท่านหาคนให้ได้3คนครับ ไปหาให้ได้3คนครับโทรไปคุยกับเขาค่อยๆอธิบายทำความเข้าใจใจเย็นๆครับถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับเราก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆปล่อยเขาไปอย่าบอกเขาเป็นศัตรูทางความคิดทางการเมืองกับเราหาคนใหม่เรื่อยๆครับหาคนใหม่เรื่อยๆครับ นะครับเราก็จะได้ภาคีในการรณรงค์โหวตโนของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญครับพี่น้องเวลาอธิบายนะครับพี่น้องต้องพูดให้ชัดด้วยครับว่าบัตรนั้นมี2ใบ ต้องพูดให้ชัดนะครับอย่าพูดเหมือนไอ้พวกสื่อนะฮะสื่อที่ดูเหมือนมีคุณภาพแต่มันเป็นสื่อพวกสื่อไม่หมดนะครับพี่น้อง นะครับบอกให้ชัดบัตรมี2ใบจะเป็นบัตรสีแดงหรือสีเขียวช่างมันไม่ต้องสนใจ แต่ข้างล่างไปช่วยกันดูมันมีช่องข้างล่างที่ไม่มีเบอร์นะครับอยู่มุม ด้านหนึ่งของเนี่ยด้านล่างเนี่ยครับทั้ง2ใบไปกาตรงนี้เลยกามันเต็มที่ไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอธิบายความให้ชัดเพราะว่าใบหนึ่งเนี่ยมันจะเลือกคนนะครับใบสีแดงมันจะเลือกคนใบสีเขียวเนี่ยมันจะเลือกพรรคเราไปกาไม่ต้องเลือกทั้งพรรคทั้งคนเลยครับพี่น้องอธิบายความแค่นี้ง่ายๆครับผมเองครับล่าสุดครับ มีคนมาส่งน้ำครับเฮียแกมาส่งน้ำที่บ้านผมถามเฮียแกว่าเป็นไงบ้างเฮียสถานการณ์ เฮียก็บอกมันเงียบกิ๊บเลยมันไม่ยอมแจก เฮียบอกไม่ยอมแจกผมได้โอกาสเลยเฮียไม่ยอมแจกดีเลยเฮียไปช่วยกันกาช่องไม่ต้องเลือกใครเลยเขาบอกนั่นแหละผมกำลังอยู่แล้วมันมาแจกผมก็กาช่องนั้นเหมือนกันครับพี่น้องครับ ผมเลยบอก เฮียแล้วเฮียต้องไปขยายต่อนะอธิบายต่อมาเฮียบอกเดี๋ยวผมไปบอกทั้งหมู่บ้านเลยเพราะผมส่งน้ำทั่วอยู่แล้วผมจะไปบอกมันทั้งหมู่บ้านเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับวันนี้ความก้าวหน้าในเรื่องประชาธิปไตยเห็นไหมครับแม้ว่าสื่อต่างๆเนี่ยฟรีทีวีมันจะไม่พูด กกต.มันจะไม่บอกเห็นไหมฮะเอาไอ้พวกดารานักร้องออกมาโชว์ทุเรศนะฮะผมเห็นแล้วทุเรศทุเรศนะฮะ นะครับแต่มันพูดไม่หมดกันเลยเห็นไหมฮะ พี่น้องครับ ตอนสมัยผมเป็นสสลครับ ผมเป็นอนุกรรมาธิการในการดูงบประมาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบว่าด้วยเรื่องของการ ลงประชามติฮะ นะครับตอนที่ผมดูงบประมาณในการใช้ผมเป็นอนุกรรมาธิการฮะ ผมต้องเรียกกกต.เนี่ยมาหลายครั้งเพื่อชี้แจงถึงเรื่องการใช้งบประมาณต่างๆฮะ ในการใช้งบประมาณในการรณรงค์ต่างๆพี่น้องเห็นไหมครับว่ากกต.เนี่ยไล่ตรวจเช็คงบประมาณพรรคการเมืองต่างๆผู้สมัครพรรคการเมืองต่างๆแต่มีใครตรวจสอบงบประมาณกกต.ในการโฆษณาบ้างครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ จะไปตรวจสอบคนอื่นเขาแต่เคยเอาสิ่งที่ตัวเองทำมาบอกให้ชาวบ้านและสังคมได้รับรู้ไหม เห็นไหมครับไปจ้างดารากันเท่าไหร่ นะฮะพวกเราเองเนี่ยเรามารณรงค์โหวตโนโหวตคือออกมาใช้สิทธิ์เราทำตามรัฐธรรมนูญเรามาส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับแต่เราบอกว่าสิทธิ์ของเราจะไปมอบไม่มอบให้ใครด้วยการ ไปกาช่องไม่พึงประสงค์จะเลือกคนและไม่พึงประสงค์จะเลือกพรรคเห็นไหมครับพี่น้อง แต่กกต.กลับใช้งบมากมายมหาศาลแต่โปร่งใสหรือเปล่าอันนี้เป็น question mark อยู่ครับพี่น้องครับ ทำไมทุกครั้งที่มีโฆษณา ทำไมทุกครั้งที่ทำโฆษณาจะต้องมีไอ้ผู้ชายแก่ๆที่แทนตัวเองว่าป้ามันออกมาด้วยทุกครั้งนะครับพี่น้อง ฮะไอ้ป้าคนนั้นนะครับแก่ๆนะครับอายุตั้งมากแล้วมันอยู่แกรมมี่ครับพี่น้องครับมันเรียกตัวเองว่าป้าเบิร์ดป้าเบิร์ดนะครับพี่น้องครับ ไอ้พวกนี้เป็นพวกตีกินทั้งนั้นเลยครับมีงานอะไรไอ้พวกนี้ก็จะออกมาตีกินได้งบค่าตัวตีกินเสมอเลยครับแต่มันบอกว่ามันมาทำเพื่อสังคมครับพี่น้องแต่มันก็เอาเงินครับพี่น้องครับ แต่ผิดกับพี่น้องพวกเราครับตั้งแต่เหนือจรดใต้ครับใช้งบเองในการทำสติกเกอร์ใช้งบเองในการทำป้ายรณรงค์ใช้งบเองในการออกรณรงค์หาเสียงเพื่อประชาธิปไตยให้รณรงค์ออกมาใช้สิทธิ์กันพวกเราเคยมาเรียกร้องกับบ้านนี้เมืองนี้ไหมว่ากูได้ทำดีกับบ้านกับเมืองพวกเราปิดทองก้นพระครับพี่น้องครับ นี่คือความงดงามของพี่น้องพันธมิตรไงครับพี่น้อง สิ่งนี้แหละครับที่มันกำลังเป็นอยู่แล้วหนักขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้นะครับพี่น้องดูสิครับ ทุกครั้ง วันเด็ก นะครับคนที่ได้รับรางวัล เยาวชนดีเด่น นะครับก็ไม่เป็นใครนะครับดารามันมาทุกครั้งเลยเห็นไหมครับพี่น้องครับ พอวันแม่เป็นไงครับก็ไอ้แม่ดารามันมาอีกเห็นไหมครับพอวันพ่อก็ไอ้พ่อดารามันมาอีกเห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่คือนโยบายการ ทำประชาธิปไตยแบบประชานิยมไงเพราะไอ้คนให้รางวัลคือนักการเมืองเป็นคนให้รางวัลอีกต่อหนึ่งไงครับพี่น้องครับ วันนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ภายในมือของพวกเราทุกๆคนแล้วเพราะอะไรครับก็เพราะว่าสถานการณ์วันนี้ก็อย่างที่บอกแต่แรกแล้วเนี่ยเส้นทางของพันธมิตรเดินทางมาอย่างถูกต้องนะครับหลายคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะเราตั้งธงไว้ที่จะถอดถอน MOU 43 ยกเลิกมรดกโลกนะครับเรียกร้องคุณวีระคุณราตรีกลับมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าหลายคนสับสนแต่วันนี้ผมเห็นหน้าตาพี่น้องเนี่ยครับลองแกล้งไม่รู้จักและถามหน่อยโอ้โหอธิบายเป็นฉาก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 เลยเห็นไหมครับแสดงว่าวันนี้ความรู้เนี่ยมันรู้ซึ้งถึงเข้าไปในกลืนเข้าไปในภายในอย่างมากเลยแต่ไอ้พวกนักการเมืองทุกวันนี้มันยังบิดพลิ้วตีกินอยู่เสมอเลยครับพี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญครับพี่น้อง กระบวนการในการทำการหาเสียงในวันนี้ครับพี่น้อง พี่น้องจะเห็นได้ชัดว่า ตอนนี้เนี่ยการหาเสียงเนี่ยมันจะมีกระบวนการวิธีการในการใช้สถานีต่างๆซึ่งเป็นช่องฟรีทีวี ช่องต่างๆนะครับพี่น้องจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีการเลือกเฉพาะเจาะจงเห็นไหมครับขนาดไอ้คนที่มันติดคุกบ้าน109มันยังมีโอกาสไปใช้ทีวีเลยครับแต่วิทยากรเวทีนี้มันไม่เคยเชิญพวกเราไปขึ้นเลยครับพี่น้องครับ และพี่น้องดูพวกพีเน็ตสิครับ พีเน็ตเขาบอกว่าเขาเป็นองค์กรกลางเป็นองค์กรกลางครับองค์กรกลางเพื่อจะมาจับตาดูการเลือกตั้ง ถ้าคุณเป็นองค์กรกลางจริงคุณต้องกล้าจัดให้พวกความคิดที่จะโหวตโนไปเสนอความคิดกับฟรีทีวีเช่นเดียวกับพรรคการเมืองนะครับพี่น้อง เพราะสิ่งที่สำคัญที่จะเห็นว่าวันนี้เราเชื่อถือความเป็นกลางของพวกนี้ได้ไหมไม่ได้เลย การซื้อเสียงการจดชื่อการจ่ายเงินมันอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในทุกถิ่นที่ ผมถามว่าพีเน็ตมีเครือข่ายพีเน็ตสามารถเอาสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์นี้มาเสนอต่อสาธารณชนได้ไหมก็ไม่ได้เลยผมถามแล้วคุณจะเป็นองค์กรกลางภาคตรวจสอบภาคประชาชนได้อย่างไร เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแต่พวกเราเท่านั้นแหละครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญอยู่ที่พวกเราละครับที่จะไปขยายเครือข่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อนที่เวทีนี้จะปิด ก่อนที่วันที่3กรกฎาคมจะมาถึงนะครับ พี่น้องครับในท้ายที่สุดนี้นะครับเขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว ผมก็อยากจะประกาศณเวทีนี้ครับว่า พี่น้อง วันที่3กรกฎาคม อย่าลืม8 โมงเช้าเรามีนัดพร้อมกันถึงบ่าย 3ที่หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยท่านไม่ต้องเอาอะไรไปนอกจากปากกา กับบัตรประชาชน พอหรือบัตรอื่นๆที่หลวงมอบให้มีเลข13หลักเข้าไปเลยในคูหากา2ใบช่องข้างล่างไม่เลือกทั้งคนและไม่เลือกทั้งพรรคผมกฤษฎารับผิดชอบเอง ขอบคุณครับมีโอกาสพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ